ครับผมสวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่ง ห้องพักแล้วก็ห้องน้ำห้องครัว แรงงานไทยอยู่อิสราเอลครับผม เดี๋ยวข้างหลังผมครับคือห้องพักหรือว่าแคมป์คนงานครับ เดี๋ยวตามผมไปเบิ่งเลยครับ ไปกันเลยครับผม ครับแรกก็เบิ่งหม้องล้างถ้วยกันครับ นี่แหละครับหม้องล้างถ้วยครับ สกปรกแน่ครับ เพราะว่าเฮ็ดงานบ่มีวันหยุดครับ นี่คือ สภาพจริงๆเลยครับ ห้องน้ำอันนี้คือห้องนอนครับ ครับ อันนี้ห้องนอนเราเฮ็ดเองนะครับ ครับผม นี่เป็นห้องนอนของผมเองครับ ก็สิรกแหน่ครับ เสื้อผ้า นี่แหละครับ ห้องนอนของใช้ ครับ มีส่ำนี้แหละครับ อันนี้คือห้องนอนของผมครับ ครับผม ถัดมาก็สิเป็น ห้องครัวนะครับ ครับ ห้องนอนผมติดกับห้องครัวครับ ก็สิรกๆจั่งซี้ล่ะครับ ห้องครัวเราครับ ครับ มีหม้อกระทะไฟฟ้า มีเตาอบครับ ห้องครัวก็สิประมาณนี้ล่ะครับ นี่เป็นตู้แช่อาหารครับผม ครับ รถช็อปจะมาเดือนละเทื่อครับ นี่ครับก็สิมาแช่ไว้นี่ครับ ครับ แรงงานไทยเราครับ เตรียมตัวลงเฮ็ดงานครับ ครับ ถัดมานี่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ อันนี้คือห้องนอนครับผม อันนี้นอนอยู่สามคนนะครับ นี่ครับ โอ้นะครับบละใบใหญ่ครับ
เขาบาทเขาแปลงครับนะ
<laughs> ครับนี่เป็นเครื่องซักผ้าของเราครับผม อันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ มีประมาณส่ำนี้ล่ะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนโรงงานของเราครับ อันนี้ก็แคมป์คนงานของเราครับ อันนี้ก็ บักถั่วครับ มันเริ่มวายแล้วครับ นี่ผักเขาเราปลูกไว้กินครับ มีบักพริก มีบักเขือ ประมาณนี้ล่ะครับ นี่คือแคมป์คนงานครับ บักอึก็มีนะครับ บักนาวก็มีครับ ครับ ปลูกไปกินเองครับ ครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ แคมป์คนงานเฮา ครับผม เป็นไงครับ ผมพาย่างเบิ่งแคมป์คนงานไทยในอิสราเอลครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับ คันผู้ใดสิมาประเทศอิสราเอลครับ หม่องพักก็แล้วแต่นะครับ แตกต่างกันออกไปครับ หม่องผมอยู่ก็สิประมาณนี้ครับ หม่องดีกว่านี้ก็มีเลยครับผม หม่องพักหม่องเซาครับเนาะ แต่ว่าหม่องผมได้มาตกตรงนี้ก็ถือว่าพออยู่ครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ